สวัสดีครับคุณเลิศสุวัฒน์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราทำ
นี่
TikTok กันนะ
ครับผม
อ่าถ่ายทอดสดด้วยในโปรแกรม
ครับผม
สิบนาทีแต่ไม่ต้องถึงสิบนาที
อืม
อ่าก็อยากจะ วันนี้ผมอาจจะแบบคนโบราณนิดนึงนะเพราะผมแขวนพระ
ครับครับครับ ครับครับผมแขนเต็มในคอ
อ่า เอาเอาโน่
เยอะ <laughs> ยังเยอะ
<laughs> นะครับก็ เอ่อมีคนเขาบอกว่า ทำไมเราไม่ใช้เทคโนโลยี หาเงิน
ครับผม
ทำประโยชน์
ครับผม
เพราะว่าคุณเลิศสุวัฒน์เนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะ
ครับผม
เอ่อเกี่ยวกับการสื่อสาร
ครับผมคมนาคมนะ
การโทรคมนาคมหรือพูดง่ายๆก็คือโทรศัพท์นั่นเอง
ครับ โทรศัพท์
นะเมื่อก่อนนี้นะใครจะเป็นหุ้นส่วนใครจะทำธุรกิจใครจะเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยต้องมีเงินเป็นหมื่นล้านพันล้านนะ
อืมครับ ใช่ใช่ใช่
นะนั่นคืออดีตใช่ไหม
ใช่
เหมือนกับเมื่อก่อนใครจะออกทีวีใครจะออกหน้ากล้อง
อืม
ต้องเป็นดาราเป็นโฆษกใหญ่ช่องเจ็ดช่องสามห้าเจ็ดเก้าใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลย
ครับผม ไม่ต้องเลย
เรามีแค่โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง
ใช่
แล้วก็โหลดโปรแกรม TikTok
ครับผม
แล้วก็เราก็อยู่หน้ากล้องแล้วก็พูดคุย
อืมหา หาเงินได้หาเงินได้ในโทรศัพท์ทุกวันนี้
สิ่งที่เรา ผมผมผมงงมากเลยผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาสามารถหาเงินได้วันละสี่หมื่น
อืม อืม
วันละห้าหมื่นจาก TikTok นี่นะ
ครับ
วันนี้เราต้องขอบคุณ TikTok นะ
ครับผม
ซึ่งเป็น อะไรเป็น เป็นแพลตฟอร์มของคนจีนนะ
ครับผม
นักวิทยาศาสตร์จีนเนี่ยได้คิดค้นเรื่องนี้ขึ้นมา
ครับ
วันนี้คุณเลิศสุวัฒน์มีข่าวดีจะมาบอกใช่ไหม
ครับครับผม
ว่าธุรกิจโทรคมนาคมที่ชื่อว่า
เค โฟร์
เค โฟร์
เป็นเป็นซิมค่ายที่สี่ของประเทศไทย
นะ เป็นธุรกิจที่แจกเบอร์โทรเหมือนกับ
อืม
เอ เอส เหมือนกับ
อืมอืมอ่าซิมครับซิมซิมอ่าครับมีเน็ตแรงนะเน็ตไม่อั้นนะครับ
ดีแท็ก เหมือนกับ True ใช่ไหม เป็นซิมอ่า มีเน็ตไม่อั้นกัน
อืมใช่
เน็ตแรงไม่ตก
ไม่อั้นไม่ไม่ตกครับ
แล้วก็เป็นน้องใหม่เพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือ
นะ ใช่ผม
ต้องเขารักษาคุณภาพ
ครับผม
นะแต่ว่าวันนี้พี่น้องอยู่กรุงเทพ
อืม
มันจะไม่ถูกพวก ดี แท็ก พวก True พวก เอ เอส เบียดเหรอ
เอ่อเบียดแต่ของเราก็ได้สัมปทานมาถูกต้องตามกฎหมายแต่นี่เป็นน้องใหม่แต่การสื่อสารเราการตลาดเราไม่ให้ดาราให้ทุก
ไม่ใช่คลื่นอื่นน่ะคลื่นคนอื่นเขาเขาจะไม่กบเหรอ
ไม่ไม่ไม่เอ่อไม่กบเพราะเรามีของเราสัญญาณเราเช่าซื้อเรียบร้อยเออเรา
เขาเหรอมีสัญญาณก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
มี ไม่น้อยหน้ามีเสาทั้งหมดสองหมื่นห้าพันต้นแล้วก็มีทั้งหมดเจ็ดหมื่นห้าพันสถานี
ผมนึกอะไรรู้ไหม วิทยุนะ
อืม
ถ้าเกิดเสาสูงแล้วก็ กิโลวัตต์การส่งเขาแรงเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเราไปอยู่ใกล้เขาเนี่ยเขาจะเขาจะครอบเราไง
อืมครับ
ของเราจะไม่ได้ยินแต่โทรศัพท์ไม่ใช่ใช่ไหม
ครับผม ของเราเนี่ย
ไม่ใช่แบบนั้น
คุ้มอ่าคุ้มเครือไปทั้งหมดแม้แต่ชายแดนต่างประเทศที่ว่าลาวพม่ากัมพูชายังได้ประมาณสองสามกิโล
โอ้
ติดชายแดนเราได้หมด
ถ้าสมมติว่าเข้าไปในประเทศนั้นใช่ไหม
ใช่ใช่เรา
นั่นคือครอบคลุมหมดเลย
ครอบคลุมหมดเลย
ไม่ว่าจะในป่าในเขาตรงไหนได้หมดเลยใช่ไหมเพราะเราใช้เสาสัญญาณเดิมของ
ใช่ ครับผม ของ
องค์การโทรศัพท์
ใช่
ของโทรคมนาคมซึ่งเป็นของรัฐมีอยู่แล้วรัฐลงทุนไปแล้ว
ใช่ ใช่ เราลงทุนไปแล้วเราเป็นที่สลาดมากไม่ต้องไปลงทุนสร้างเสาเพราะเสาหนึ่งหลายแสนหลายล้านเพื่อจะสร้างเสร็จของเราเนี่ยเขาทำเสร็จแล้วทำใช้เอามาใช้เลย
อ๋อครับ อ่า นี่คือข่าวดีโทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์น้องใหม่
ข่าวดี น้องใหม่
แล้วก็คือมีอะไรพิเศษ
มีอะไรพิเศษ
มีบอกว่าเห็นบอกว่าถ้าเติมเงินหนึ่งร้อยบาทเขาจะแถมให้อีกหนึ่งร้อยบาทเป็นสองร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่เติมร้อยเนี่ย
โอ้มันจริงเปล่าเนี่ย
มีจริงครับ
โอ้ครับ
คูณสองครับเติมยี่สิบได้ สี่สิบเติมร้อยได้สองร้อยเติมห้าร้อยได้พัน
ได้ โอ้
ที่นี่
ได้เลยใช่ไหม
ได้เลย
แล้วแล้วแล้วซิมโอ้งี้ก็ซิมแพงสิราคาจะไปซื้อที่ไหนเนี่ย
เออไม่แพงเสียแล้วแจกฟรีครับ
อะ
เออแจกฟรีแต่ท่านแต่ท่านต้องเติมเงินอย่างน้อยสิบบาทหรือร้อยบาท
แจกฟรีเหรอ โอ้ เออ เออซิมแจกฟรีใช่ไหม
ครับผม
เออ เออใช่ใช่นี่ชี้ไปให้กับคนต่างชาติให้เขาเขาเขาจะมาทำสแตมป์ต่ออายุ
เออเออ อืม ครับผม
เราก็เป็นงานบุญเออ เออ นกไปบอกเขาหน่อยเออนู่นใครเข้าไปนู่นนะเออ หน้าที่ชี้นะครับเออเออไปนู่นเออ เออใช่มาต่อสแตมป์อ่าอะไรนะอยู่ประเทศไทยเก้าสิบวัน
อืม
มาทำงานมาเที่ยวนะ ก็ไม่ว่ากันคืองี้อ๋อแสดงว่า ความโชคดีคือ เราไม่ต้องไปซื้อซิม
ไม่ต้อง
ซิมแจกฟรี
แจกแจกฟรี
เอาแล้วถ้าอยากได้ติดต่อที่ไหนเนี่ยโอ้ย
ติดต่อที่
ติดต่อคุณเลิศสุวัฒน์ได้เหรอ
ครับผม
เบอร์โทรศัพท์คุณเบอร์อะไร
เบอร์ใช้เบอร์ เค โฟร์ เลยก็ได้นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช้เบอร์ เค โฟร์เลยก็ได้ครับ
บอกได้ไหมเบอร์อะไร
ศูนย์เก้า หนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่ง
เจ็ดสี่แปดเก้าหวย
เจ็ดสี่แปดเก้าเหรอ
หวยออกพอดีเมื่อวานเนี่ยแปดเก้า
โอ้แปดเก้าโอ้ยพอดีเหรอ
ออกมาออกมาสองครั้งแล้วแปดเก้าเบอร์เค
โอ้โห
โฟร์
นี่แสดงว่าคุณเป็นคนที่นำนำโชคให้นะ
ครับ
เบอร์นำโชคติดต่อได้เลยแล้วคุณสะดวกรับโทรศัพท์ช่วงไหนกลางวัน
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับอีก
ยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่นอนเลยเหรอโอ้
อีกเบอร์หนึ่งครับ
เออเบอร์อะไร
อีกศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สองห้าสาม
สองห้าสาม
หกห้าหนึ่งสี่
หกห้าหนึ่งสี่
ครับผม
หมายความว่าถ้าสนใจอยากใช้ซิมฟรี
ครับผม
แล้วก็อยากใช้โปรประเภทเติมห้าสิบบาทได้ร้อยเติมร้อยได้สองร้อยเติมยี่สิบได้สี่สิบ
ครับ ถ้าเติมแบบเน็ตไม่อั้นเลยนะครับแบบไม่ตกเลย
แล้วก็ในบ้านอีก
สองร้อยหกสิบหกบาท
อ่า
นะเน็ตไม่อั้นแล้วก็ถ้าเราเติมไปเรื่อยๆหกเดือนขึ้นไปนะฮะแล้วเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆบอกตรงคือการเสียชีวิตเรามีฌาปนกิจศพให้อีกหนึ่งแสนบาท
อ่า โอ้เหรอ
นะฮะผม
โอ้มีฌาปนกิจให้อีก
ใช่แล้วแต่
แล้วมีของแถม
เป็นของแถมนะครับไม่มีใครอยากจะตายนะครับไม่อยากจะป่วยแต่
โอ้ครับ เออ เออ
มีของแถมให้ค่ายอื่นดีไหมฮะดีครับแต่ว่าไม่ได้ถ้าเกิดอะไรขึ้นไม่มีไม่ไม่ได้ให้ตายก็ไม่ได้ให้เสียชีวิตก็ไม่ให้ตายฟรีแต่ที่นี่คุณใช้โทรศัพท์ได้เงินด้วยได้แจกฟรีได้บุญได้กุศลให้เพื่อนได้ด้วยแล้วก็
โอ้ ตายฟรี <laughs> โอ้ เออ
สมัครได้ใช้ซิมนี้ได้แต่อายุเจ็ดขวบถึงเจ็ดสิบห้าปีถึงเก้าสิบปีนะฮะแต่
และเห็นบอกว่า เราสามารถไปร่วมกิจการเขาได้ด้วย
ได้ด้วยครับใช่เอาเขามีค่า
ใช่ไหม อ๋อ
พี อาร์ ให้ด้วยครับ
มีค่าโฆษณา
ค่าโฆษณาให้ด้วย
ไม่ต้องไปจ้างดารา
ไม่ต้องจ้างดารา
เรานี่แหละเป็นดาราเองเลย
ถ้าเรานั่งอยู่นี่เรา
เออ
เห็นดาราออกทีวีไปดูแต่เขาไม่มาดูเราเราก็เป็นดาราได้เหมือนกันแต่ไม่เข้าใจเราเนี่ยถ้าเราคุยให้ใครฟังแนะนำให้ใครรู้ในสิ่งดีๆเราคือคือดาราคนหนึ่ง
เออ โอ้เหรอ เออ เออ นั่นหมายความว่าถ้าเราแนะนำให้คนรู้จัก เค โฟร์ใช้ซิม
ครับผม ใช่
แล้วขยายออกไปเนี่ยเราก็จะได้ผลตอบแทนกลับมา
ใช่
เหมือนกับดาราที่โฆษณาในจอโทรทัศน์ใช่ไหม
ใช่อย่างผมคุยอยู่ทุกวันนี้ก็วันหนึ่งก็ประมาณวันละสองพันต่อวัน
อ๋อครับ โอ้ยอย่างนั้นเหรอ
เพื่อนผมก็วันละสี่หมื่นถึงวันละห้าหมื่นหรือวันละแสนก็มีคนด่า
นั่นคือค่าโฆษณา
ค่าได้ทุกวันไม่มีหลุดได้ทุกวัน
และ นั่นคือค่า พี อาร์ นะ
ใช่ค่า พี อาร์ครับ
โอ้ งบโฆษณาเยอะกันนะ
เราเราพูดเยอะแนะนำเยอะ
เราก็ได้เยอะ
ได้ก็ได้เยอะครับพี่ค้รับ
โอ ผลตอบแทนนี่นะ
เออเราไม่ต้องไปวอลเปเปอร์ตามทางด่วนต่างๆมันไม่พูดให้เราภาพนั้นเรามาพูดให้ตรงๆรู้ถามเรามีจริงมีใบอนุญาตจริงนะฮะ
อืม หมายความว่าใครทำใครก็ได้
ใครทำใครก็ได้นะฮะ
อ๋อนี่เหมือนกับคำพูดของพระเลยนะ
ครับผม
เหมือนกับว่าใครทำบุญคนนั้นก็ได้บุญเหมือนกับใครกินข้าวคนนั้นก็จะอิ่มท้อง
ใช่ ครับผม
อ๋อคุณอยากได้เงินใช่ไหมมาที่นี่เขาจะมีงานให้คุณทำ
ใช่ เออ ใช่
และแต่ว่ารายละเอียดก็มาสอบถามคุณเลิศสุวัฒน์
ครับผม
ว่าอยากจะทำยังไงฉันจะได้เงินเนี่ยฉันอยู่นู่นเลยโคกอีโดยเนี่ยฉันได้ไหมเนี่ย
ใช่ เออได้ได้หมดครับได้หมดครับเออ
อยู่นู่นโขงเจียมอุบลได้ไหมเนี่ย
เออใช่จะเป็นคนเฒ่าคนแก่ขอมีอ่าบัตรประชาชนมีธนาคารธนาคารอะไรก็ได้นะเขาขึ้นมาเป็น
อ่ะ มีโทรศัพท์ เขาโอนเงินให้เลยเหรอ
โอนเงินให้เลยครับถ้าคุณมาสมัครกับเขาแล้วก็เอาซิมไปใช้
โอ้ เออ ครับ
นะคุณธนาคารธกสออมสินอะไรหมด
เห็นบอกว่าเอ๊ะเห็นประธานชอบใส่เสื้อแดงนั่นเลย
เอ่อก็ประธานชอบใส่เสื้อแดงครับ
มีคนกระซิบว่าเอ๊ะหรือเป็นคนเสื้อแดงกัน
เมื่อ เออมันก็ก็เสื้อแดงอยู่แล้วครับเพราะว่า
เออ
ทุกคนเสื้อแดงนี่เป็นของศาสตร์จีนหรือศาสตร์ต่างๆดึงเงินดึงทองเข้ามาแม้แต่ข้างหลัง
อ๋อสีแดงสีแดงเป็นสีสีนำโชคใช่ไหม
สี สีนำโชคครับ
เป็นสีของเศรษฐี
เออเหมือนกับฝันหวยบอก
สีมีพลัง
ฝันหวยก็บอกว่าเห็นตัวแดงจึงครึ่งเนี่ย
แม่นแท้ดิ
อ่าก็มันมันแท้อ่านั่นน่ะถ้าไม่ว่าสีดำมันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เห็นฝันเห็นเมื่อคืนนี้ตัวแดงอ่ะแสดงว่า
โอ้ เออสีดำ ใช่เลย
ใช่ใช่เลย
ธุรกิจของนี่มีหน้าอย่างทูนี่เขาสีแดงนะ
ซิม ครับครับนี่แกงอย่างเคโฟนี่ครับเคโฟนี่ก็เดี๋ยวให้ซิมไม่อยู่นะครับตอนนี้
อ๋อมันถึงรวย เออ เอามามาดูที่
อยู่เวลานะครับ
เหลืออีกเวลานิดหน่อยเหลือเวลานิดหน่อยครับเหลืออีกสองสามนาที
ซิมนะครับซิมก็สีแดงครับบัตรก็คือบัตร
เออ อ๋อนี่เหรอ
ของประธานนะครับนี่คือรูปรูปในรูปประธานนะครับนี่บัตรเติมเติมเงินได้นอนโรงแรมได้เอ่อนะครับเติมน้ำมันได้นะครับตัวนี้
อันนั้นบัตรคืออะไร อ๋อเหรอ อ๋อแล้วแล้วผมผมจะอยากได้ทำไงอ่ะ
เอ่อในซิมครับนี่คือซิมครับนี่ซิม
อ๋อซิมแบบนี้นะ
ซิมก็ซิมย่อของ เค โฟ นะครับ
นี่คือแจกเลยใช่ไหมเนี่ย
แจกเลยครับใครสนใจโทรมาแล้วแจกเลยมีโลโก้ของเราเนี่ยครับ
โอ้ โอ้ เดี๋ยวนี่อันนี้แจกคุณนกสักซิมนะ
นี่ครับซิม ได้หมดเลยครับได้หมดเลยเติมนะครับนี่ครับ
เออเนี่ยเออเนี่ยแจกฟรีนะ
เสียบเข้าไปคือสัญญาณ เค โฟ ขึ้นหน้าจอมือถือทันทีครับ
โอ้
ถ้าใครชอบเบอร์มังกรเบอร์อะไรที่มีอยู่ที่รักเบอร์เก่าอยู่ย้ายค่ายได้ครับ
เออ โอ้เอ้ย
จากค่ายใหญ่ๆสามค่ายไม่ได้เอ่ยนามท่านรู้อยู่ท่านใช้อยู่ท่านอยากย้ายมาที่นี่ได้เลยครับ
เออ อ๋อถ้าเบอร์เติมเงินนี่
ใช่
ไปขอย้ายที่บริษัทเราเลยบริษัทเคโฟได้เลยใช่ไหมอุ้ยอย่างนี้ผมก็ย้ายได้สิ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ นี่คือนี่คือความมาตรฐานไม่ใช่แช่ลูกโซ่ไม่ใช่ความพร่ำเพรื่อแล้วก็ไม่เป็นการหลอกลวงนี่คือของจริงครับ
ผมมีเติมเงินอยู่สองเบอร์นะ เอาละวะ อ๋อ
เหมือนเราเสียบ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวบริษัทอยู่ที่ไหนเนี่ยเนี่ยเวลาจะหมดแล้วเออ
บริษัท ตอนนี้อยู่มีทุกจังหวัดแต่สำนักงานใหญ่อยู่ที่ติดกับสวนสยามครับกับสรรพากรนะครับผม
โอ
สวนสยาม้ครับกรุงเทพกทมแต่ต่างจังหวัดมีตอนนี้ประมาณสี่สิบจังหวัดแล้วแต่ในอำเภอเกือบทุกๆอำเภอเลยครับผม
ครับ โอ้ โอ้ครับครับ
อ่าครับผม
เอาย้ำอีกเบอร์โทรเบอร์โทรมันจะหมดเวลาแล้ว
อ่าศูนย์แปดสี่สองห้าสามหกห้าหนึ่งสี่
อีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์แปดสี่สองห้าสามหกห้าหนึ่งสี่ เค โฟร์ ครับเบอร์เค
อีกเบอร์หนึ่ง
โฟร์ ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสองหนึ่งเจ็ดสี่แปดเก้าครับผม
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับสนใจติดต่อมาเลยครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ